วันนี้เราอยู่ที่โครงการ Pembury วิภาวดี-แจ้งวัฒนะ ทาวน์โฮมสไตล์อังกฤษที่ออกแบบมาเพื่อทุกคนในครอบครัว สำหรับชั้นแรกเป็นโซนพื้นที่ใช้งานร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นที่สามารถวางโซฟาขนาดใหญ่ได้ และห้องรับประทานอาหารที่ให้คุณใช้เวลากับครอบครัวได้เต็มที่ ถัดมาจะเป็นในส่วนของห้องครัว พื้นที่ใช้สอยคุ้มค่า จัดเก็บของได้เยอะ เรียกได้ว่าเป็นชั้นที่เหมาะในการใช้เวลาร่วมกันของทุกคนในครอบครัวจริงๆค่ะ เดินขึ้นมาที่ชั้น 2 กันบ้างนะคะ เปิดเข้ามาเราจะเจอกับ Master Bedroom พื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง วางเตียงขนาด 6 ฟุตได้ ทำให้รู้สึกอบอุ่นสบายมากๆเลยค่ะ ส่วนห้องนี้ปกติคือโซนของห้องนอนที่ 2 แต่ถ้าใครอยากขยายพื้นที่ ก็สามารถทำเป็น Walk-in Closet แบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ ถูกใจสาวๆหลายคนแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่ชั้น 3 จะแบ่งเป็น 2 ฝั่ง ซึ่งจะมีห้องน้ำเชื่อมระหว่างห้องนอน 3 และ 4 ซึ่งห้องนอนห้องที่ 3 นี้บอกได้เลยว่ากว้างขวางมากๆเลยล่ะค่ะ สามารถวางเตียงขนาด 5 ฟุตได้สบายๆ แถมยังมีพื้นที่เหลือให้ตกแต่งเพิ่มได้อีกเยอะเลย ส่วนของห้องนอนที่ 4 ขอบอกเลยว่าห้องนี้ดีมากๆเลยค่ะ สามารถทำเป็นห้องนอนของเจ้าตัวเล็กได้ ขนาดห้องกำลังดี ที่สำคัญยังเชื่อมต่อกับระเบียงขนาดใหญ่ สามารถทำเป็นมุมพักผ่อนเก๋ๆ นั่งชิลในวันสบายๆ หรือจะทำเป็นโซนซักล้างก็ได้เหมือนกันนะคะ ตอบโจทย์ทุกการอยู่อาศัยจริงๆค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือโครงการ Pembury วิภาวดี-แจ้งวัฒนะสำหรับใครที่สนใจนะคะ มาพบกับเราที่ SALES GALLERY ซอยแจ้งวัฒนะ 10 แยก 9-1 ทางโครงการมีข้อเสนอพิเศษรอให้คุณมากมายเลยล่ะค่ะ เรามาดีไซน์ความสุขให้อบอุ่นกว่าที่เคยกันนะคะ